เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมหลังคลองอากาศเย็นๆจ้าอันนี้แหละ <laughs> ว้าวแซวกันเนาะขอบคุณค่ะป้าแมวขอบคุณค่ะกดไลค์กดหัวใจให้น้องคิมขอบคุณค่ะป้าแมวน้องคิมกับว่ามีสามพิมพ์ห้าห้าเดี๋ยวข่อยไปไล่ลบพิมพ์อย่างอื่นอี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 เดี๋ยวข่อยสิเสียอันสิเสียคอมเมนต์เจ้าไปลบอันสิไปลบออกสิขาดคอมเมนต์ไปพาพี่น้องมาชมวิวจ้ะชมวิวทิวทัศน์หลังคลองนู่นนี่จ้ะอันข่อยนอนเปียข่อยยันเปียขาดได้พี่น้องเรื่องของเรื่องฮะเรื่องของเรื่องอะนะยันเละอันสิบุญญาเนี่ยได้พี่น้องบางทีล่ะทางยางดีแต่มีที่เดินไข่ห้อยเฉลี่ก็มีได้จ้ะเซ่ใส่ต้นกล้วยพี่น้องโมเมนเซ่ยังเด้อโอ้ยข่อยเลยก็ได้ไปเรื่อยเลยอันข่อยมาไล่เอาบรรยากาศตัวอยู่ห้องมันมีบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้เขาก็นาเย็นกับพ่อนาจะพ่อ
สวัสดียามแลงจ้า
จ้าพ่อสวัสดียามแรงเด้อจ้ะแม่นเฮ้ยอันอันโหนต้นกล้วยหลายกับบ่ได้ได้พี่น้องเนี่ยมันสิล้มทับหัวเครือกันใหญ่ๆโอ้ยเซ่เซ่นี่แหละค่ะมักแบ่งคมคมกับบ่คมมันใดเด้อคุณอ้อไปไปอีฉันไปพ่อต้นใดฉันก็ชี้ตรงนึงคอมเมนต์อันนึงหายกะยอดวิวหายเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าไปห่วงห่วงยอดวิวเลยเนี่ยค่ะ
ขอตัวก่อนนะ
อันอันโหนต้นกล้วยหลายกับบ่ได้ได้พี่น้องเนี่ยมันสิล้มทับหัวเครือกันใหญ่ๆโอ้ยเซ่เซ่คลิปพ่อใหญ่มากจ้ะคุณครูหนูก็เอาแบบง่ายๆเนาะ <laughs> ก็เลยมาไล่สดไปสักนิดสักหน่อยจ้ะพอดีคุณครูเขามา <laughs> อยู่หูจักกันดีเนาะสมือเป็นบ้าอยู่เลยพี่สมเอ้ยตอนนี้กับบุปันไดดอก
พิงด้วยหมากบัว
โอ้มานึงจะพ่อดอกไม้สวยๆอยู่ริมสระจ้ะงามงามโมเมนต์น้องคิมได้งามพอนี่สวยๆจักว่าสงสัยนิดบ่ถึงพอก็เลยแบบตดตดแต๊ดแต๊ดแต่ดอกไม้ก็งามงามเลยพ่อหลังบ้านย่ำเย็นจ้ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวเลียวอันนี้ดอกไม้หลังบ้านเด้อพี่น้องหันว่าไปเด้อเด้อบ่เมียว่าเลย <laughs> เป็นนักตะโนนี่ก็ได้อันมาเบิ่งอันน้ำอยู่หลังคลองจับปลาแมวมาไล่สดอันมาเบิ่งหอยเฉลี่น้ำตัวพี่น้องเอ้ยนี่ไล่สดอย่างเดียวด้วยนี่ไล่สดเอาวิวทิวทัศน์จ้าสิเอาอันไปลงคลิปยาวจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยข้าแต่ไปตอบบ้านเพื่อนพาไปเที่ยวคอมเมนต์อยู่หั่นแหละเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อนี้น้องคิมก็เลยสิมาไล่สดเอาไปส่งป้าแมว <laughs> ป้าใบเตยจ้ามาล้างบ้านป้าใบเตยเดี๋ยวดูเพื่อนคอมเมนต์กันดิ
หวานเป็นลม
ละดอกอันป้าแมวเอ้ยมาไล่เอาหลังคลองเอาบรรยากาศยอดวิวบ่สูงจ้ะก็เลยมาหาวิวแถวหลังคลองนี่ตรงใดก็มีแต่วิวจ้ะวิวต้นไม้ต้น
หวานเป็นลมขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอ
อ๋อหวานเป็นลมขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอแหมขาลมโคมคมมีครบทุกอย่างให้นุชปลูกไว้ข่อยเป็นคนบ่มีคาข่อยก็มาเอาคายายนุชบ่มีตะไคร่ข่อยก็มาเอาตะไคร่ยายนุชตัวนั่นว่าไปตัวข่อยนี่ก็เป็นนักอันบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องสวยงามนะโมเมนต์ครีมเด้อหันกล้องให้อย่างดี สวยๆอันปลาเด้อสวยพี่น้องค่ะคุณครูไล่เอาเวลาเลื่อยเปื่อยตัวสมือนี่
บรรยากาศดีดี
ใช่ค่ะคุณไอ้จะพ่อดอกไม้สวยๆอยู่ริมสระจ้ะงามงามโมเมนต์น้องคิมได้งามพอนี่สวยๆจักว่าสงสัยนิดบ่ตกเออลืมลืมถือลืมถือถุงมาใส่โอ้ยเก็บแล้วผมมีถุงใส่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยข่อยนี่ก็ได้มาแต่ห่วงมาไล่สดเลยพี่น้องไล่สดไปไล่สดมาเก็บหมักบัวเขาบ่มีถุงใส่อันบ่มีสาระเลยพี่น้องมาไล่สดบ่มีหยังนะพี่น้องมาเอาวิวเอายอดวิวยอดวิวไว้ส่งพ่อใหญ่มากสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีป้าแมว <laughs> ป้าใบเตยจ้ามาล้างบ้านป้าใบเตยเดี๋ยวดูเพื่อนคอมเมนต์กันดิ
หวานเป็นลม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหลานอันกดไลค์ให้ป้าเต็มที่เลยสวัสดีค่ะคุณครูอันน้องครีมเอิญเอิญของน้องอีกแล้วเนาะลืมโตอันวิวหาวิวอยู่หลังบ้านจ้ะอยู่ในห้องผมมีวิวว่าไป <laughs> นี่หาวิวหลายๆเลยพี่น้องมีแต่ยอดวิวตามหลังบ้านจ้ามาเอาบรรยากาศจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีรอบเย็นจ้ะพ่อนี่น้องคิมก็เป็นเอลีเนาะเศร้ากับพ่ออ้อกันดิ
ตั้งแต่เล่นเรียวสวยขึ้นทุกวันนะเธอ
อ๋อขอบคุณค่ะข้าวก็ไม่ต้องกินลดของอ้วนค่ะคุณอ้อว่าไปหลาย <laughs> ตู้เตรียมทีบอันเพิ่นว่าอย่างไรนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์มันก็ดิ
ไลฟ์นี้จ้ำม่ำจัง
ห้วยกินดีอยู่ดีเนาะตั้งแต่เล่นเลี้ยวกับอีตอนนี้แหละแหละปกติไรอยู่ห้องก็งามอยู่แล้วมาไรอยู่หลังบ้านนี่นะนี่โอ้ยเก็บหมักบัวช่วยพี่น้องผ้ามาล้างคลองจากมันนี่ก็สะดวกแน่ก็เลยยางมาล้างคลองมาหายอดวิวจ้ะพี่น้องตั้งแต่เห็ดเลี้ยวมาวิวบ่สูงก็เลยมาหาเลาะวิวแถวหลังบ้านจ้ะเบาเนาะไปไปนะเธอ
นางตานีสมบูรณ์มาก
โอ้ยสร้างมาเดี๋ยวได้ข่อยก็กัน <laughs> เจ้าก็สร้างมาข่อยเฮ็ดไปเนาะ <laughs> สแมนเฮ้ย <laughs> อันอันโหนต้นกล้วยหลายกับบ่ได้ได้พี่น้องเนี่ยมันสิล้มทับหัวเครือกันใหญ่ๆโอ้ยเสเส
หวานเป็นลมขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอ
อ๋อหวานเป็นลมขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอแหมคารมคมคมให้กันจ้ะพี่น้องไล่สดเอาเวลาซื้อจ้าเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมหลังคลองอากาศเย็นๆจ้าอันนั้น <laughs> นี่จ้าพาเพื่อนๆมาชมหลังคลองบรรยากาศเย็นๆจ้าอันไล่สแมน อันอันโหนต้นกล้วยหลายกับบ่ได้ได้พี่น้องเนี่ยมันสิล้มทับหัวเครือกันใหญ่ๆโอ้ยเสเสสิไปเฮ็ดคลิปยาวจ้ะพี่น้องสิไปอัดคลิปส่งพ่อใหญ่มาร์คทำคลิปยาวจ้า ทำคลิปยาวเดินมาเหรียญหลังคลองจ้า มาชมวิวหลังคลองจ้าพี่น้องปกติไลฟ์สดแต่ในห้องจ้าสวัสดีจ้าคุณครูสวัสดีค่ะอันนี้ สวัสดีจ้าทักทายได้จ้าเพื่อนๆไปผ่านไปผ่านมากระทักทายได้จ้ามื้อนี้น้องคลิปกับบ่มีสาระจ้าสิพาเพื่อนๆมาชมหลังคลองอากาศเย็นๆมาเดินเอาวิวซื้อดอกพ่อ สมมื้อนี้บ่มีสาระได้พ่อมาไลฟ์สดเอาเอายอดวิว อันนี้ก็อีกมุมนาทีสามนาทีหรือสามสิบนาทีก็โมโหแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ อันครีมกับเลยพาเพื่อนผีผ้ามาล้างคลองจากมันนี่ก็สะดวกแน่ก็เลยยางมาล้างคลองมาหายอดวิวจ้ะพี่น้องตั้งแต่เห็ดเลี้ยวมาวิวบ่สูงก็เลยมาหาเลาะวิวแถวหลังบ้านจ้ะ เว้าเนาะไป
ผมเป็นคนพาหวานไปหาหมอ
<laughs> จริงเหรอคะหวานเป็นลมขมเป็นหวานเอ้ยอะไรเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวอ่านใหม่ดิ พ่อนาเย็นกับพ่อนาจะพ่อ
สวัสดียามแลงจ้า
จ้าพ่อสวัสดียามแรงด้วยจ้าบัวป้าแมวบอกกินด้วยจ้าป้าแมว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่สาว
สะอาดแถบไทย
พี่สะอาดแท้ โมเมนต์น้องคิมสวย หันมาอัน เขามาปางเนี่ยมาอัดคลิปโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ยมาเอาอันเอาเอาดอกไม้งามๆของยันยุ่งหามสีนอนอยู่นี่ละนี่ คุณอ้อ โอ้ยพาคุณอ้อเก็บหมากบัวก่อน อัน มาเบิ่งหอยเชอรี่น้ำตัวพี่น้องเอ้ยนี่ ไล่สดอย่างเดียวด้วยนี่ ไล่สดเอาวิวทิวทัศน์จ้านี่แหละค่ะ หมักแบ่งคมคม กับคมมันไดเด้อคุณอ้อ ไปไปอีฉันไปพ่อต้นได้ฉันก็ชี้มาเนาะพ่อเนาะ มามาอัดคลิปเอาเอายอดวิวอย่างเดียวได้พ่อผมบ่เอาหยังสักอย่าง อันหนูมาเอาความงามทรงพญายมากนะพ่อ สามสิบนาทีเพิ่นว่าสามสิบนาทีสามวิกับบ่หูแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็บอกพิษเว้าถือกันตามภาษาพี่บ้าพี่น้องเว้าไปสามนาทีสามนาทีหรือสามสิบนาทีก็บ่หูแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ อันครีมกับเลยพาเพิ่น อันบ่มีสาระเลยพี่น้องมาไล่สด <laughs> อัน เป็นคนแบบกลายเป็นบ่มีสาระได้พ่อซุมื้อนี่ตั้งแต่เล่นเลี้ยวเนี่ยมาเอายอดวิวจ้ะพ่อดูดิยอดดีตัว
เก็บหมากบัวมาฝากแนจ้า
<laughs> เก็บหมักบัวมาฝากได้ทงบ่ถือมา
เก็บหมากบัวมาฝากแนจ้า
หายอดวิวน่ะยอดวิวอยู่บ้านบ่มีน้องคลิปก็เลยมาหายางหลังคลองมาเอายอดวิวจ้ะพี่น้องซุนี่เป็นคนบ่มีสาระได้ซุมื้อนี่มาไล่สดหายอดวิว จำได้อยู่จ้ะว่าเป็นคุณครูเพราะว่าคิมไปเยี่ยมคุณครูบ่อยเลยเอิ่นคุณครูไปก่อน <laughs> ครีมก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นหลังคลองจากคุณครูเอาบรรยากาศเย็นๆจากปกติไล่เพื่อนๆมาเล่นหลังคลองจ้ะ นั่นเด้อส้มน้ำจ้ะพี่น้อง หันไปดูวิวพาเพื่อนๆมาชมวิวจ้าวิวหลังคลองด้วยจ้ะพี่น้อง มาเที่ยวหลังสวนป้าแมวบอกกินด้วยจ้าป้าแมว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่สาว
สะอาดแถบไทย
พี่สะอาดแถ สามสิบนาทีเพิ่นว่าสามสิบนาทีสามวิกับบุหูแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็บอกพิษบอกถือกันตามภาษาพี่บ้านพี่น้องบอกไปตรงนึงคอมเมนต์อันนึงหายกะ ยอดวิวหายเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าไปห่วงห่วงยอดวิวเลยเนี่ยค่ะ
ขอตัวก่อนนะ
มินว่า
อาหารเย็นทำอะกิน
อาหารเย็นทำอะไรกินอุ้ยยังไม่ได้ซื้อซ้ำว่าไปว่าท่านได้เฮ็ดซ้ำปลาแมวนี่เด้อจ้า ชิมไปชิมมาเบอร์แรกนี่ขมติดคอเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย คุณอ้อว่าอะไรนะอ่านคอมเมนต์วิวหาวิวอยู่หลังบ้านจ้ะอยู่ในห้องผมมีวิวว่าไป <laughs> นี่หาวิวหลายๆเลยพี่น้อง มีแต่ยอดวิวคอยว่าพี่น้องคอยว่าคอยตกไปนึกว่าช่าง อันตกเล่นน่ะตัว
พาเที่ยวทุกที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เขาบอกเซ็ตสิ้นหนูก็งงๆอยู่หนูคือจังหนูอันอัดคลิปอยู่ นิดหนูก็คือจังถึงอยู่พี่น้องหนูใส่รองเท้าบูทมาอย่างดีได้พี่น้อง